ปลาสลิดปลาสลิด ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเสียหาย หลังจากน้ำลด ได้2วันนะครับความเสียหายทางภาคเกษตรกันนะครับ เราจะเห็นว่ามี ดินเป็นดินทราย เป็นทรายนะครับจากถนนเนี่ย พัดไปทับข้าวของ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่หมู่6บ้านคลอง นะครับ ส่วน บริเวณถนนก็จะ ต้องทำการซ่อมแซมนะครับต้อง แจ้งไปทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับในเรื่องของการทำถนน ตอนนี้มวลน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับยังเต็มคลองอยู่ นะครับยังไหลอย่างเชี่ยวกรากเลยทีเดียวนะครับฝั่งนู้น ทางฝั่งนู้นนะครับน้ำก็ยังท่วมพื้นที่ของบ้านเรือนของประชาชน ชาวบ้านคลองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับวันนี้ยังไม่นิ่งคงจะ ช่วงเย็นๆนะครับสถานการณ์ถ้าดีขึ้นถ้าไม่มีฝนตก สถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะครับ ถนนนี่ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ใช้สัญจรได้ก็คงจะเดินหรือใช้ รถจักรยานหรือจักรยานยนต์นะครับ ใช้ได้ ตอนนี้นะครับ ทั้งรถไถ รถทางการเกษตรก็คงจะ ใช้ได้แต่ รถยนต์นะครับรถปิกอัพ คงจะมาไม่ได้แล้วนะครับ รถผมก็คงจะออกยังจะออกไม่ได้ นะครับสำหรับเช้านี้นะครับดู พื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นที่นา ตอนนี้โดน ดินโดนหิน ทับถมนะครับเป็นความเสียหาย ที่เกิดหลังจาก พายุเตี้ยนหมู่นะครับถล่มมาเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับยังความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวตำบลมหาโพธิ์ นะครับ แล้วก็บ้านเรือน ของเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจาก ทุกหย่อมหญ้านะครับที่บริเวณที่ทางเตี้ยนหมู่ได้พัดผ่านมานะครับจาก ประเทศ เวียดนามนะครับ และตอนนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นคน หรือสัตว์นะครับ นี่ ปลาช่อนตัวนี้ตายบก คงจะโดนน้ำซัดมานะครับแล้วก็ ตายอยู่บริเวณนี้ นะครับ ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งพืชนะครับก็ได้รับผลกระทบ อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู สถานการณ์เหตุการณ์ใน บริเวณในภายในคลองกันบ้างนะครับ ครับมวลน้ำจากโคกเจริญนะครับก็ยังคงไหล มาเรื่อยๆนะครับแต่ ความแรงของน้ำนั้นลดลงนะครับ ลดลงเล็กนิดหนึ่งแล้วนะครับ ครับถนนบริเวณนี้นะครับโดน ถล่มด้วย กองดินนะครับกองดินที่ทำเป็นคูคันนาตรงนี้นะครับโดน พัด ทับถมนะครับไม่สามารถใช้ รถยนต์ได้นะครับต้องเดิน ตรงนี้เป็นดินทรายกองทรายอย่างใหญ่เลย ครับ เป็นความเสียหายนะครับหลังจากที่พายุเตี้ยนหมู่พัดถล่มเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ ทำให้การสัญจรไปมานั้นลำบาก แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นภายหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่นะครับใหญ่สุดใน รอบ10 ปีก็ว่าได้นะครับเมื่อนับจากปี 54 เป็นต้นมานะครับ นี่เป็น อ้อย ของพี่น้องเกษตรกร ชาวบ้านคลองตำบลมหาโพธิ์ อำเภอซาโบดจังหวัดลพบุรีนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก ความเสียหายในครั้งนี้นะครับ ส่วนถนนนั้นนะครับ ก็คงจะเป็นทั้งสายนะทั้งเส้นนี้เลย นะครับถนนเส้นนี้ก็คงจะต้อง <coughs> มาปรับปรุงแล้วก็บำรุง ทำการ ซ่อมแซมเป็นการใหญ่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณนี้ครับ นี่บริเวณนี้เนี่ยน้ำเขาจะตรงมาแล้วกระแทกเข้ามาตรงนี้บริเวณนี้พอดีครับ แล้วพอจริงๆแล้วเนี่ย มวลน้ำจะต้อง ไปตามคลอง แล้วก็โค้งเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น น้ำมันก็จะไหลข้ามมาเลย พอน้ำไหลข้ามมาก็ทำให้ถนน บริเวณนี้นะครับ เป็นอย่างภาพที่เห็นนะ โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ เละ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  เละมาก นะครับ ก็จะต้องถ่ายภาพแล้วก็แจ้งไปยัง หน่วยงาน ที่รับผิดชอบบริเวณนี้ก็คือ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลมหาโพธิ์นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งท่านนายก ให้มาดูแลแก้ไขต่อไปนะครับเป็นเศษสวะเศษไม้ นะครับมีทั้งท่อ ทางการเกษตรนะครับท่อผ้าใบเนาะ ของพี่น้อง ที่หลุดมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวก็คงมาตามเก็บนะครับเวรน้ำยังไหลอยู่ต้นกล้วยล้มนะครับ ของหลายอย่างนะครับได้สูญหายเมื่อสักครู่ผมก็เจอ กับพี่น้องนะครับที่อยู่ บริเวณใกล้เคียงกันนะครับก็บอกว่าทั้งไม้แผ่นกระดาน ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรือนะครับที่จอดอยู่ นะครับก็ไม่รู้ลอยหายไปทางไหนนะครับ ถังพลาสติกนะครับที่ใช้ผสมยาผสมสารเคมีนะครับก็ หลุดลอยหายไป อยู่ในไร่อ้อยอยู่ตรงไหนก็ยังหาไม่เจอนะครับนั่นคือ ความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้น โดยรวม นะครับให้ เพื่อนๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ครับ ท่านผู้ชมครับนอกจากข้าวและ อ้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีอีก หนึ่งชนิดพืชที่ปลูกไว้นะครับ พี่น้องก็ได้ปลูก มันสำปะหลัง ไว้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูมันสำปะหลัง ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่มันเป็นมัน ไม่ใช่มันปีนะครับหมายถึงว่าเขาปลูกไว้ข้ามปีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ขุด ก็สืบเนื่องมาจากว่า ยังมั่นใจในสถานการณ์น้ำอยู่นะครับในช่วงนั้นนะครับก็เลยยังไม่ขุดนะครับ นี่มัน โอ้โหสร้างความเสียหายจริงๆครับ แล้วพี่น้อง <coughs> ไม่เฉพาะแปลงนี้นะครับพี่น้องที่ โดนผลกระทบนะครับก็ไล่ ทำการได้ ขุดมัน ของตัวเองนะครับ ไปเยอะเลย ยังดูสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ เยอะอยู่ นี่พื้นที่ตรงนี้ครับความเสียหายของถนนนะตรงนี้โอ้โห พี่น้องครับ ถนนเละตุ้มเป๊ะเลย แทบขาดเขาเรียกถนนขาด นะครับนี่เป็นมันสำปะหลัง นะครับภาพความเสียหายนะครับข้าวโพด นี่ออกฝักแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เก็บ ผลผลิตเลยนะครับ แต่ก็โดดน้ำพัดพาล้มระเนระนาด เป็นระนาบไปเลย ครับ มาดูมันสำปะหลัง นี่ครับมันสำปะหลังของ นาลุง ใหญ่มากเนี่ยโอ้โหนี่ครับ เนี่ย โอ้ ไม่ต้องถอนเลยครับมันสำปะหลังเนี่ย น้ำมาถอนให้ อย่างดีเลยครับ มันก็เสียถนนก็พังอ้อยข้าวไปหมด ครับนี่โอ้โหนี่ดู เนี่ย พี่น้องดู มันโอ้โหเริ่มเน่าแล้วครับ มันสำปะหลัง เริ่มเน่าแล้ว น้ำก็จะไหลวนเวียนไปมานะครับ นี่คือสรุปรวมภาพความเสียหาย บริเวณท้องถนนนะครับที่ทางเข้าบ้าน และก็บริเวณไร่นา ของพี่น้องประชาชน หมู่ 6 บ้านคลอง โดยส่วนรวมนะครับโดยปกติแล้วก็คือเสียหายทั้งตำบล นะครับเราให้ มีภาพให้ดูเพียง จุดเล็กๆจุดหนึ่งก็คือภายในบริเวณ ซอยเข้าบ้านนี้เองนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจ นะครับ สวัสดีครับ